แล้วทุกคนแท้ ยังมีแม่เมียงมองเห็น อย่าเด้อเด่นงามที่
<laughs>
เที่ยวกันแม่เออเฝ้าเลย เมื่อใดนอนาไดเอ็น แม่วันมาปลื้มอุราจมพระพัก อย่าเด้อทางทีวี วันที่มาอยากได้ฟัง ออกกับดังคอยว่าไลออกไกลจากนี้ ประชาที่ดังใจฟ้าอย่าเด้อพระกลางใจ ขอพระองค์ทรงสวรรค์ณวิมานฟ้า ขอพระองค์ทรงสวรรค์ณวิมานฟ้า แม่ว่ามีบุญกันอย่าเดินนั้นจะได้
ณตอนนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับ ยังพาดเขาเรียกว่าชุดมโนรานะครับ